สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ทักทายตอนท้ายๆนะคะ เริ่มต้นเลยไม่ได้ทักทาย พาชมบรรยากาศยามเช้าค่ะ มีหมอกเล็กน้อยนะคะ ช่วงแรกก็ให้ฟังเสียงนกร้องนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชม <laughs> แต่ว่าต้นเขาแกลนนะคะ ต้นเขาแคระแกนค่ะ จะพาไปชมเนี่ยนะคะ แวะดู อินทผลัมของเราก่อน ไม่รู้ว่าเป็นยังไงค่ะ มันจะมี ไม่รู้ว่าเป็นตัวแมลงอะไรนะคะ ที่เป็นศัตรูของเขา มันจะเป็นเม็ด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 ตุ่มๆเนี่ยค่ะ มาเกาะกันเต็มเลย แล้วก็ทำให้ใบแห้ง พอเราพ่นยาไล่แมลงไปเขาก็จะหายไปสักแป๊บหนึ่งแล้วก็มากันอีก ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงนะคะเนี่ย ต้นนี้จะได้ เห็นช่อดอกของเขาหรือเปล่า แต่เรามีอยู่ต้นเดียวเราก็เลยยังไม่หวังที่จะได้กินนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะต้องมีต้นตัวผู้ตัวเมียค่ะ ถึงจะเป็นลูกให้ได้กินนะคะ นี่นะคะ ต้นที่เราจะพามาชม พี่สาวเขาไปได้พันธุ์มานะคะ แล้วก็เลยเอามาเพาะเม็ดไว้ เสร็จแล้วก็เอามาลงปลูก เพิ่งจะต้นเท่านี้เองนะคะ นี่ค่ะ <laughs> เพิ่งจะต้นเท่านี้เองค่ะ ออกดอกซะแล้ว เป็นกระเจี๊ยบแดง น่าจะเป็นพันธุ์ที่เขาพัฒนามานะคะ ลูกจะโตๆอะค่ะ กระเจี๊ยบแดงลูกโตลูกใหญ่ ก็เลยลองมาเพาะมาปลูกดูนะคะ แต่เพิ่งต้นนิดเดียวเองค่ะ ออกดอกออกลูกซะแล้ว คงจะไม่ได้ลูกใหญ่อย่างกับต้นพันธุ์ที่เอามา ปลูกนะคะ ก็ตอนที่เพาะก็ขึ้นหลายต้นอยู่นะคะ แต่เราก็แยกเอาออกมาปลูกแค่3ต้นค่ะ เราย้ายเอามาลงปลูกลงพื้นได้3ต้น ปลูกแล้วก็ ไม่ค่อยได้ดูแลสักเท่าไหร่นะคะ รดน้ำอย่างเดียว <laughs> ไม่ได้ให้อาหารอะไรเขาเลย เลยเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้จะสายไปไหมถ้าจะเอาอาหารให้เขาสักหน่อย ก็จะลองดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเอาอาหารมาให้เขาบำรุงต้นสักหน่อยนึงค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ